กล้าดียังไงมาขัดขวางเหยื่อของฉัน ฉันจะตัดเงินเดือนแก
พวกเราแค่ไม่อยากเห็นพนักงานใหม่โดนรังแกแบบที่พวกเราเคยโดนนะครับ
เอ๊ะ ที่นี่ทำไมเงียบจัง
รับน้องใจจริงๆ
น้องดาววีคิดสมาย
กล้าดียังไงมาขัดขวางเหยื่อของฉัน
เหยื่อ ใครเป็นเหยื่อของคุณเหรอครับ
ก็แกยังไงล่ะ พนักงานที่มาใหม่ทุกคนจะต้องโดนพวกฉันรับน้องแบบนี้แหละ
ส่วนพวกแกสองคนที่เสนอหน้ามาขัดขวางความสุขของฉัน ฉันจะตัดเงินเดือนแก
พวกเราไม่ผิดนะครับ พวกเราแค่ไม่อยากเห็นพนักงานใหม่โดนรังแกแบบที่พวกเราเคยโดนนะครับ
ดี งั้นเดือนนี้พวกแกเอาเงินเดือนไปแค่ครึ่งเดียว
ส่วนแกไอ้หน้าหล่อไม่เสร็จ ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าแกจะถูกส่งตัวมาในตำแหน่งอะไรแต่ที่นี่ ตอนนี้แกมีสิทธิ์เป็นได้แค่ คนสวน <laughs> เด็กใหม่ทุกคนจะต้องโดน
คุณจุ่มเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ตอนที่ฉันมา ฉันก็ไม่ได้สมัครมาเป็นแม่บ้าน แต่ฉันสมัครมาในตำแหน่งบัญชี เดี๋ยวก็เหมือนกัน
จริงๆมันก็ไม่เหมือนหรอก ตอนที่ออมโดนรับน้องเป็นน้ำธรรมดา แต่ตอนที่ฉันโดนเป็นน้ำแข็ง พูดแล้วยังเจ็บใจไม่หาย
วีรกรรมของผู้จัดการรีสอร์ทขนาดนี้เลยเหรอ
ยิ่งกว่านี้อีก เมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆรปภ.จะลาไปรับหลานที่ไม่สบาย ไม่ให้ลา แถมยังไล่ลุงเขาออกอีก
ฮะจริงเหรอ
จริง ฉันก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ผมมีความจำเป็นจริงๆครับ หลานผมไม่สบายอยู่ที่โรงเรียน ต้องไปรับกลับบ้านด่วน
นั่นมันเรื่องของแก หลานแกไม่ใช่หลานฉัน
ผมขอลาไปแค่ชั่วโมงเดียวนะครับผู้จัดการ
ไม่ได้หรอกลุง ที่นี่ลาชั่วโมงหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าลุงจะลาจริงๆ ก็ต้องลาออก
ทำไมใจดำกันอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นหลานพวกคุณพวกคุณจะทำอย่างไร
ไม่ต้องทำอะไร เพราะฉันไม่มีหลาน
ใช่ <laughs> เพราะคนที่จะมาเป็นพ่อของลูกฉัน ฉันยังหาไม่ได้เลยลุง
ยังไงผมก็ต้องลาให้ได้ครับ
นี่แกพูดไม่รู้เรื่องเหรอตะเปียก
ผู้จัดการนั่นแหละครับที่พูดไม่รู้เรื่อง ผมใช้สิทธิ์ลาตามกฎของบริษัททำไมผมจะลาไม่ได้ครับ
ได้ ฉันยอมให้แกลาก็ได้ แต่ลาออกนะ ไป
เฮ้ย มันชักจะแปลกๆแล้วฮะ แล้วรปภ.ไม่อยู่ที่นี่เขาไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ
สาธุอย่าเพิ่งมาวันนี้เลยนะขี้เกียจวิ่งไปช่วยตอนโดนสองแม่ลูกนั่นรับน้อง มีอะไร
มีอะไร
มีคนมา
เอ๊ะ ที่นี่ทำไมเงียบจังรปภ.ไม่อยู่เหรอ
ใจจริงๆ ชื่ออะไรแกไอเด็กใหม่
ชื่อประเสริฐ
ว้ายไอเสิร์ชโดนน้ำเปียก
โดนน้ำเปียก
เอ๊ะ ประเสริฐ ทำไมคุ้นจัง เหมือนเคยได้ยินที่ไหนนะ
คุณแน่เหรอครับ เพราะนี่คือท่านประเสริฐ ประธานบริษัทของเรา
ประธานบริษัท ขอโทษ
ลุงเปียกที่เป็นรปภ.ที่นี่เขาคือพี่ชายแท้ๆของฉัน คงไม่ต้องบอกนะ ว่าพวกคุณจะโดนอะไร
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
ไฮเนื้อทองลูกหมู ดูสิวันนี้ฉันมีอะไรมาแจก
อะไรอะฟ้า
ขนมจ้ะ นี่ช็อกโกแลตแท้จากเบลเยียมเลยนะ พอดีที่บ้านเพิ่งบินไปต่างประเทศมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาก็เลยซื้อมาให้ฉัน ฉันเห็นว่ามันเป็นของแพง ก็เลยอยากเอามาให้พวกแกชิม
ขอบใจนะฟ้าที่นึกถึงพวกเรา
ลูกหมู เอาไหม คนอย่างเธอเคยกินหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ขนมเมืองนอกคงไม่เคยกินสิท่า
อ๋อ ไม่เคยหรอก ฉันไม่ค่อยกินของแพงๆน่ะ
ถ้ายังไม่เคยกินก็ไปกินซะนะ อ่ะ เอาไป
แหมแหมแหมฟ้า บ้านแกรวยขนาดนี้ทำไมยังต้องมาทำงานอยู่อีกอะ
ฉันมาทำงานเอาสังคมไปงั้นน่ะ อยู่บ้านมันเบื่อ มันว่าง
ขยันจริงๆเลยแม่คุณ
อยู่แล้ว
เฮ้ย ตอนเย็นหรือตอนเที่ยงเนี่ยอากาศร้อนจริงเลย
เฮ้ย รถ BMW ของใครอะมาจอดหน้าบริษัทเราด้วย
ของฉันเองแหละ พอดีมีคนขับรถที่บ้านมารับ ฉันกลับก่อนนะ พวกเธอก็กลับกันดีๆล่ะ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะเพื่อน
โอเค
เรากลับบ้านกันดีกว่า
ไป
ฉันไปแล้วนะ
ขับรถดีๆนะ
โอเค บ๊ายบาย
บาย
มาแล้วมาแล้ว
ฟ้าทำไมให้ฉันมารับตรงนี้ล่ะ
โอ๊ยแกเป็นแค่วินมอไซค์ไม่ต้องมาถามหรอกบอลไปรีบไป
โอเคโอเค อืม
ขับดีๆด้วยล่ะ
รู้แล้ว
เร็วๆเลย อ้าวแม่เลิกงานแล้วเหรอตกใจหมด
จ้าแล้วหนูล่ะเป็นไงวันนี้ทำงานเหนื่อยไหม แล้วขนมที่เจ้านายแม่ให้มาได้เอาไปกินที่ทำงานหรือเปล่าลูก
เอาไปแม่ข้าวหลังขอขนมที่มันดีๆกว่านี้หน่อยนะไม่ใช่กิ๊กก๊อกแบบนี้
แม่เลือกไม่ได้หรอกลูกแม่เป็นแค่แม่บ้านรายวันเจ้านายก็ให้อะไรแม่ก็ต้องรับไว้
ก็เพราะว่าแม่เป็นแค่แม่บ้านไงหนูเลยมีชีวิตแบบนี้
ที่ทำงานงานเยอะไหมลูก
ก็เรื่อยๆอ่ะแม่
แล้วเงินเดือนพอใช้หรือเปล่าลูก
ถ้าฟ้าบอกว่าไม่พอแม่จะให้ว่างั้น
อ้าวไม่พอใช้เหรอแต่เงินเดือนหนูเยอะกว่าแม่อีกนะ
เยอะเหรอแม่ ตังฟ้าหามาวันหนึ่งนั่งแท็กซี่ก็หมดแล้วน่าเบื่อ เซ็งจังทำไมฉันต้องเกิดมาจนด้วยนะ
สู้ๆนะลูกแม่เป็นกำลังใจให้หนูไม่ต้องห่วงนะว่าหนูจะเดือดร้อน แม่จะเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆเพื่ออนาคตของเรา
แม่แม่เลิกเป็นแม่บ้านให้ได้ก่อนเถอะแล้วค่อยมาพูด
เออฟ้าป้าแมวเขาบอกว่ามีคฤหาสน์จะจ้างแม่กับป้าแมวไปทำงานเร็วๆนี้ น่าจะตรงกับวันหยุดหนูด้วยนะ หนูไปช่วยแม่ไหมลูกหารายได้เสริม
โอ๊ยไม่ไปหรอกแค่งานประจำหนูก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วแม่ไปคนเดียวเถอะ
จ้าลูก
ค่ะผู้จัดการเดี๋ยวฟ้าจัดการให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ยทำไมวันนี้งานมันเยอะแบบนี้เนี่ย
เออ มีอะไรฉันช่วยไหมฟ้า
เพียบเลยแหละลูกหมู อ่ะเอาไปทำให้ด้วยนะ
โอเค โอเค
เฮ้ย ดูนี่สิลูกหมู เห็นคนในแผนกอื่นคุยกัน ว่าจะไปปาร์ตี้ที่คฤหาสน์สุดหรู ฉันเห็นแล้วอยากไปบ้างเลยอ่ะ
หูย จริงเหรอ แต่ฉันว่าค่าใช้จ่ายน่าจะแพงน่าดู
ก็คงงั้นแหละแผนกนั้นเห็นมีแต่พวกรวยๆได้โบนัสกันเป็นว่าเล่น
วาสนาเขาเนาะเขาได้กินของแพงๆได้ใช้ของแพงๆกันทั้งนั้นเลย
จริงคฤหาสน์สุดหรูเลยนะแถมมีสระน้ำพุร้อนในตัวด้วยน่าอิจฉามากเลยอ่ะ
บ้านฉันก็หรูเหมือนกัน แถมมีสระน้ำพุร้อนด้วยนะแพงกว่าด้วย
จริงเหรอฟ้าบ้านเธอเหมือนคฤหาสน์เลยเหรอ
ใช่จะว่างั้นก็ได้นะบ้านฉันมีพื้นที่กว่า50ไร่
หูยเยอะมากเลยฟ้า ฉันอยากให้กลุ่มเรามีปาร์ตี้บ้างอะเรายังไม่เคยปาร์ตี้ด้วยกันเลย เออพวกเรายังไม่เคยไปบ้านแกเลยนี่เห็นแกบอกว่าบ้านแกใหญ่โตพวกเราขอไปหน่อยได้ไหม
จริงด้วยฟ้า
เออมันจะดีเหรอของในบ้านฉันแพงนะ ถ้าพวกแกทำของเสียหายขึ้นมาพวกแกจะไม่มีปัญญารับผิดชอบเอา
นะให้พวกฉันไปเห็นเป็นบุญตาเถอะนะฉันไม่ทำอะไรเสียหายหรอก
ใช่ใช่ฉันก็สัญญาเห็นเธอบอกว่าที่บ้านมีสระน้ำพุร้อนด้วยนี่ ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นสระน้ำพุร้อนในบ้านเลย ฉันเองก็อยากเห็นเหมือนกันนะฟ้า
นะพวกเราอยากเห็นคฤหาสน์ของเธอนะฟ้า
โอเคได้ไปก็ไป
เย้ ลูกหมูแกแต่งตัวสวยๆให้เหมาะกับไปบ้านฟ้านะ ถ้าไม่มีก็ยืมฉันได้
โอเค ยืมก็ได้ประหยัดดี
บ้านหรูให้เช่า ไม่ใช่สิ คะหรือหาดให้เช่ารายวัน เจอแล้ว 50,000 วันเดียวเนี่ยนะ ทำไมราคาแพงจังเลยอะ เงินเยอะขนาดนั้นฉันไม่มีเงินพอหรอกจะหาจากไหนได้เนี่ย ฮะรู้แล้ว
เรียบร้อย หนูทำอะไรเหรอลูก
หนูแค่อยากจะมาขอยืมเงินแม่น่ะ
เอาไปทำอะไรเหรอลูก
หนูจะเอาไปจ่ายค่าคอร์สของบริษัท ถ้าหนูไม่จ่าย หนูก็จะเป็นแก่ดำ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง เดี๋ยวแม่เอาให้นะ
ขอบคุณค่ะแม่ เป็นไงลูกหมู ได้เห็นสระน้ำพุร้อนแล้วอึ้งไหม ถ้าอยากลงไปเล่นน้ำก็บอกได้นะ ฉันสานฝันเธอได้
ขอบใจฟ้า แต่คงไม่หรอก
โหฟ้าคฤหาสน์ของแกนี่เป็นอย่างที่แกพูดทุกอย่างเลยนะ ผนังแกะสลักด้วยทองกรอบรูปก็โบราณ ราคาน่าจะหลักล้านเลยนะ อลังการมากเลยอะแก
จะทำอะไรลูกหมู อย่าจับนะ รูปนี้ import มาจากอังกฤษ ถ้าเธอทำพัง เธอต้องทำงานชดใช้อีกหลายปีแน่
ลูกหมู ฟ้าอนุญาตให้เรามาแล้ว เธออย่าซนสิ
เอาล่ะ เราไปทานอาหารกันดีกว่า ป่านนี้แม่บ้านคงเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
ไปกันลูกหมู
ฉันไม่ได้ตั้งใจนี่
หุย กลิ่นอาหารลอยมาแต่ไกลเลยอะ
นี่แม่บ้านเตรียมเครื่องดื่มมาได้เลยนะ
ได้ค่ะ ฟ้า
ฟ้า นี่แม่เธอเหรอ
ฟ้า สรุปว่า ป้าคนนี้เป็นแม่เธอเหรอ
ใช่ แม่ฉันเอง ปกติแม่ฉันชอบเอาชุดแม่บ้านมาใส่เล่น แม่รีบไปเปลี่ยนชุดเลยนะ เพื่อนหนูเข้าใจผิดหมด
ฟ้า
พวกเธอไม่ต้องงงหรอกนะ แม่ฉันก็เป็นแบบนี้ บอกกี่รอบแล้วว่าไม่ให้เอามาใส่ แต่ก็ไม่ยอมฟัง
พอเถอะลูก เลิกโกหกคนอื่นสักที แม่รู้นะว่าหนูอายที่มีแม่เป็นแม่บ้าน แต่หนูไม่จำเป็นที่จะต้องทำถึงขนาดนี้เลยนะลูก สิ่งที่หนูทำมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากคำว่าได้หน้านะ
แม่เลิกพูดได้แล้วจะทำให้หนูอายไปถึงไหน
แม่ก็จะพูดจนกว่าหนูจะคิดได้นั่นแหละ จำคำแม่ไว้นะ อย่าทำเป็นหน้าใหญ่ใจโตอวดโอ้ว่าตัวเองเป็นคนรวยจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จงยินดีในสิ่งที่ตัวเองเป็น คำนี้มันใช้ได้เสมอนะลูก
แม่เธอพูดถูกฟ้า ถ้าเราไม่มี เราไม่จำเป็นต้องทะเยอทะยานก็ได้ ภูมิใจที่เราเป็นเรา มีความสุขในแบบของตัวเอง ใช้ชีวิตให้พอเพียง แค่นี้ก็พอแล้ว
ฉันก็คิดแบบนั้นนะ ไม่ต้องเหนื่อยโกหกด้วยฟ้า
แล้วถ้าฉันไม่ได้รวยเหมือนที่ฉันอวดไว้ พวกเธอยังจะคบฉันอยู่หรอ
คบสิ เพื่อนกันเขาคบกันที่ใจไม่ใช่ฐานะนะฟ้า
จริง ต่อให้เธอไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว เธอก็ยังเป็นเพื่อนพวกเรานะ
ขอบใจมากนะ ฉันซึ้งใจในตัวพวกเธอจริงๆ แล้วก็ขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะ แม่คะ ฟ้าขอโทษนะคะ ที่เป็นลูกที่ไม่ดี แล้วก็ไม่เคยภูมิใจในอาชีพของแม่เลย ฟ้าลืมนึกไปเลย ว่าอาชีพแม่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ที่เลี้ยงดูฟ้าจนเติบโตมาขนาดนี้ หนูรู้สึกผิดจริงๆ หนูขอโทษนะคะแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ถ้าหนูพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองแม่ก็เชื่อว่าหนูจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้แล้วแม่นี่แหละจะอยู่เคียงข้างและสอนหนูในทุกๆเรื่องเองลูก
ขอบคุณค่ะแม่ หนูรักแม่นะคะ
จ้าแม่ก็รักหนู
ยิงตรงนั้นเลยจ้ะพ่อหนุ่ม ยิงให้ล้มเลยนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยยิงเท่าไหร่ก็ไม่ล้ม
หมดรอบแล้วจ้ะพ่อหนุ่ม
ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรนะ มามามาไข่เจียวร้านฉันยังมีจ้า กล่องละ50 บาทเองนะ
ไม่เอาอ่ะ นี่ก็แพงนี่ก็แพงฉันไปดีกว่า
มาจ้า มาเล่นเกมยิงปืนฉีดน้ำกันจ้า ฉีดให้ล้มก็ได้รางวัลแล้วนะ
เล่นเกมเหนื่อยๆก็แวะกินข้าวไข่เจียวก่อนได้ค่ะ
มาเลยจ้า มาเล่นเกมกันเลยจ้า เอาคุณเล่นไหมคะ
I don't understand. What is that?
ฝรั่งซะด้วย เกม you wanna play?
Oh, this game? Yeah, I want to play.
โอเค โอเค come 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 you stand นี่นะ อ่ะ
Oh, how to play?
Shoot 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 water ไปที่ can น่ะ You shoot นี่นะ ปึ้ง can
อ๋อ
I give $1.
อ๋อโอเค โอเค
You understand แล้ว Let's start เลย
อ๋อโอเค โอเค Yes, I win, I win. Hey, you, I win.
No, no ไม่ได้ไม่ได้ you เกิน line You see, you don't win นะ
But you didn't tell me at all.
เฮ้ยไอ้ฝรั่งนี่ทำไมมันเข้าใจเลยยากจัง You don't understand หรอ You cheat อะ you จะเอาไปได้ยังไง
What?
นี่คุณก็คุณโกงอ่ะ จะเอารางวัลได้ยังไง คิดว่าเป็นชาวต่างชาติ แล้วพวกเราจะยอมเหรอ พวกเราไม่ยอมหรอก
I don't understand. You can translate it?
No, you ไม่ play ก็ไม่ play แต่ pay me 200 บาท
Huh? 200?
Yes, pay me now.
Oh.
มา จ่ายมา
Hey you! What's happening? นี่พวกคุณคะ พวกคุณไปโกงเขาทำไมคะ เขาชนะเกมก็ควรให้รางวัลเขาสิคะ
นี่ คุณไปเชื่อมันได้ยังไง ไอ้ฝรั่งนี่มันโกหก
ใช่ ฉันเป็นพยานได้เลย เขาทำผิดกติกาจริง
แล้วฉันจะเชื่อพวกคุณได้ยังไงคะ พวกคุณเป็นเพื่อนกันก็ต้องเข้าข้างกันสิ
จะเอายังไงอะเรื่องมันเริ่มใหญ่แล้วนะวะ
นี่เธอเป็นคนไทยปะเนี่ย ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องเชื่อใจกันหน่อยสิ
คุณก็ทำให้ฉันเชื่อใจสิ ให้ของรางวัลเข้าไปสิคะ
โอ๊ย วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย ทำไมแกเข้าใจอะไรยากเย็นจังฮะ ก็บอกอยู่ไอ้ฝรั่งนี่มันโกง
คุณยังจะยืนยันอีกเหรอคะว่าเขาโกง
ก็ใช่นะสิ พวกฉันเห็นตำตาเลย
บอกให้นั่นมันจ่ายมาเลย200
ได้ค่ะ
เอ้า อยู่ดีๆก็พูดง่ายซะงั้น
ไอ้ฝรั่งนี่มันขี้โกง แจ้งตำรวจยึดพาสปอร์ตมันเลยดีไหม
ดี ให้มันเข้าประเทศไทยไม่ได้อีกเลย
ขออนุญาตครับ
เฮ้ยคุณตำรวจ มาจับฉันทำไม
นั่นน่ะสิคะ พวกเราทำอะไรผิด
ผิดสิคะ ก็พวกคุณโกงกันยังไงล่ะ
ฉันก็บอกอยู่ว่าฉันไม่ได้โกง
นั่นน่ะสิ มีหลักฐานหรือไง
มีสิคะ ฉันได้รางวัลใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ คุณเหยียบเส้นนะคะ
แต่ตอนยิงฉันไม่ได้เหยียบนะคะ ฉันเพิ่งเหยียบเมื่อกี้นี่เอง
เฮ้ย ไม่ได้เหยียบได้ยังไง ก็ฉันเห็นอยู่เนี่ย เมื่อกี้เธอตั้งใจเล่นเกมอย่างเดียว ไม่ได้มองเส้นเลย
แต่ว่าตอนฉันเล่นฉันก็ก้มดูอยู่นะคะว่า
นี่ จะไปเถียงเขาทำไม เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่นะ ว่าคุณเหยียบเส้นน่ะ
ไม่ต้องมาเถียงฉันหรอก ฉันเนี่ยก้มตามองเท้าเธออยู่ เอาถ้าอยากได้ตุ๊กตา ก็เล่นอีกรอบ
ไม่เอาค่ะ ฉันไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นก็ไม่เล่น แต่จ่ายค่าที่เล่นรอบที่แล้วมา200
ฮะ200เลยเหรอคะ
นี่จะมีปัญหาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ คิดจะเอาเปรียบคนขายหรือไง หืมพวกขี้โกงนี่เอง
จ่ายก็ได้ค่ะ
สิ้นเรื่อง มาจ้า มาเล่นเกมยิงปืนฉีดน้ำกันจ้า ฉีดให้ล้มก็ได้รางวัลแล้วนะ เอาคุณ เล่นไหมคะ
I don't understand. What is that?
ฝรั่งซะด้วย เกม you wanna play
Oh, this game? Yeah, I want to play.
โอเค โอเค come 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 you stand นี่นะ อ่ะ
สวยแล้วว่ะเกมจนได้
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะวนมาสองรอบอะ
ฉันส่งคลิปวิดีโอให้กับตำรวจแล้ว พวกคุณสองคนไม่รอดแน่
ผมต้องนำตัวพวกคุณสองคนไปสอบปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
นี่ฉันต้องโดนจับจริงๆเหรอเนี่ย
เราต้องเสียค่าปรับอีกเท่าไหร่ล่ะ
จะเท่าไหร่ก็สมควรค่ะ ประเพณีสงกรานต์เป็นวัฒนธรรมไทยที่มีมานาน แทนที่จะช่วยกันอนุรักษ์ และเผยแพร่ให้ต่างชาติได้รู้ แต่กลับเห็นแก่ตัว ใช้ประเพณีดีๆ ในการหาผลประโยชน์
ฉันขอโทษ ฉันเห็นว่าฉันช่วงเทศกาลอะฉันก็เลยอยากได้เงิน
ฉันก็ด้วย
ขอโทษตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วค่ะ คุณต้องชดใช้ความผิดของคุณ คุณตำรวจคะ พาตัวไปเลยค่ะ
ครับ เชิญครับ
ฉันไม่อยากติดคุกเขาก่อน
ฉันก็ไม่อยากติดเหมือนกัน
ไงดีเนี่ย
Thank you very much for your help.
Anytime Happy สงกรานต์ Day
ขอบคุณมากๆครับ
นี่แหละนะ ประเพณีวัฒนธรรม เป็นสิ่งที่เราสืบทอดกันมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ใช่เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ เข้าหาตัวเองอย่างไม่ถูกต้อง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกที